มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอฟเมินดราม่าเคลื่อนไหวถึงอดีตผู้ประกาศข่าวหลังโพสต์ถึงนนกุล เรียกว่าทำเอาฮือฮาทั้งโซเชียลนะคะ หลังจากอดีตผู้ประกาศข่าวคนดังอย่างไก่มีสุข เคลื่อนไหวโพสต์ เชียร์นางเอกสาวแอฟทักษอร และนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลค่ะ ท่ามกลางกระแสดราม่ามีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะ โดยคุณไก่มีสุขได้โพสต์คลิปจาก TikTok ซึ่งเป็นคลิปน่ารักน่ารักของคุณแอฟ แล้วก็นนกุล พร้อมแคปชั่นเชียร์สุดใจ แท็ก ไอ จี ถึงแอฟด้วยนะคะ บอกว่า เชียร์สุดๆๆ พี่นี้นั่งปรบมือให้นนกุล และสอพอได้เคลียร์ น่ารัก รักน้องนะคะ แท็กไปที่แอฟทักษอร พี่อมยิ้ม เข้าใจชีวิต เข้าใจความสุข ของน้องทั้งสองในทุกๆอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ ขอบคุณคลิปจาก TikTok ซึ่งล่าสุดสาวแอฟเข้ามาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวด้วยว่าขอบคุณพี่ไก่ สำคัญ ความรักและความเข้าใจค่ะ รักนะคะ พร้อมทั้งกดไลค์โพสต์ด้วยค่ะ ขณะที่แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ทั้งคู่ แอฟเองเมินดราม่าเคลื่อนไหวถึงอดีตผู้ประกาศข่าวหลังโพสต์ถึงนนกุลค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ